บุกร้านลับที่นี่ค่ะร้านก๋วยเตี๋ยวหมูมะนาวนั่นเองค่ะ หน้าตาน่าทานเวอร์เวอร์เลยพูดไม่ครบชีวิตเปลี่ยนนะคะ
ผสม หนูอร่อยลูกไม่ต้องกลัวลูก
ช่วยคุณยายค่ะทุกคนเป็นคนเชื่อคนง่ายค่ะคุณยายมัดมือชกเลยค่ะโอ้ย
ต่อยเลยลูกต่อยเลยอะลูก
ร้านลับจริงๆค่ะทุกคนก็มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะน้ำสั่งเป็นเส้นเล็กต้มยำบ่ายเป็นหอยหมดค่ะหมดทุกอย่างปีแล้วก็ไม่เคยขับผ่านทุกวันหรูหรูเส้นดีมากอะ สั่งส้มตำไปนะทุกคนน้ำตกหมูค่ะใครยังไม่เคยมาก็ต้องลองมานะคะเดี๋ยวมาชิมส้มตำเนาะ เปรี้ยวอ่ะ <laughs> ราคา หมูหรือเปล่า อิ่มละ อร่อยอ่ะหน้าตาก็ไม่เบาเลยนะคะทุกคนหน้าตาดีเหมือนคน review แหละ <laughs> ยั่วยั่วยั่วกันไป สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง LoveLy Time Channel วันนี้น้ำจะพามาบุกร้านลับที่แถวคลองสามวานะคะนี่ค่ะนี่ค่ะร้านก๋วยเตี๋ยวหมูมะนาวนั่นเองค่ะ ค่ะไปดูบรรยากาศนะคะบรรยากาศไป บ้านอยู่แถวนี้แต่ว่ามาครั้งแรกเลยค่ะทุกคน นี่เราจะเอาไหนรวมเลยไหม อันนี้คืออะไรนะคะ
ไม่อะไรก็ได้ หม้อ
ปักหม้อแล้วก็สาคูนี่ค่ะหน้าตาน่าทานเวอร์เวอร์เลยค่ะทุกคน นี่อันนี้กล่องเท่าไหร่คะคุณแม่ค้า
30จ้า
30 บาททำอันนี้ทำเองใช่ไหมคะ
ทำเรื่อยๆเลยค่ะ
โอ
สด้ๆเลยค่ะ
เลิศเลิศเลิศนี่ค่ะนี่ค่ะนี่เขาเรียกว่าอะไรนะ
ไส้ขนมค่ะ
ไส้อะไส้อะไรไส้เลยเหรอคะ
ใช่ค่ะใช่ <laughs> ไส้ขนมค่ะ
ไส้ แล้วก็จะมีมะพร้าวไส้ขนมนะคะพูดไม่ครบชีวิตเปลี่ยนนะคะทุกคนความหมายเปลี่ยนนะคะจะมีอันนี้เป็นสี
ธรรมชาติทั้งหมดเลย
ธรรมชาติสีธรรมชาติที่ทำอาหารที่ทำขนม เต้นเต้นเต้นได้แล้วค่ะเดี๋ยวไปทานกันนะคะทุกคนร้านต่อไปเราจะพาไปชิมขนมถ้วยคุณยายคนสวยตรงนู้นนะคะไปค่ะไปดูกันค่ะ อันนี้ของคุณยาย
จ้าจ้าลูกหนูมีวุ้นหนูมีวุ้นกับขนมถ้วยกล่องละ 30จ้าลูก
กล่องเท่าไหร่คะ อ๋อ อันนี้มีวุ้นกับขนมถ้วยอันนี้คุณยายทำเองไหมคะ
อ่า ค่ะค่ะ
โอ้ค่ะเดี๋ยวหนูจะชิมช่วยเดี๋ยว
อ่าหยิบมาเลยลูก
ชอบกินมากเลยอันนี้กล่องเท่าไหร่นะคะ
ชอบ 30จ้าลูก
30 ค่ะ
หยิบมาเลยลูก วุ้นอร่อยนะลูกนะหนู
เดี๋ยวหนูเอาไปชิมก่อน
โอ้อร่อยหนูอร่อยลูกไม่ต้องกลัวลูกเจ้านี้ทำอร่อย มาลูกมา
นะคะช่วยคุณยายค่ะทุกคนแต่ชิมเนี่ยว่าอร่อยแล้วเราเป็นคนเชื่อคนง่ายกัน เดี๋ยวไปชิม เท่าไหร่นะคะ
เอา
กล่องไป120ลูกหนู
คุณยาย คุณยายเอางี้
120
จะกินยังไงไหวคุณยายมัดมือชกเลยค่ะทุกคน โอ้ย
ต่อยเลยลูกต่อยเลยอะลูก
เอาต่อยเลยมัดมือแล้วก็ชกหนูเลยใช่ไหม
ชกเลยลูกหนู
โอ้โหคุณยาย
เดี๋ยวสลบจบเดี๋ยวสลบ
เดี๋ยวถ้ามันไม่อร่อยนะคุณยายหนูจะเอากล่องมาคืนนะ
ถ้ากล่องอาจจะได้ลูกหนูถ้าเป็นนี่จะไม่ได้ลูก
หนูเอากล่องมาคืนนะ
อร่อยลูกเจ้านี้ทำอร่อย
นี่ค่ะ นี่ค่ะ ได้เราก็ได้แล้วค่ะ ไปกันค่ะ ไปทาน
เอาไว้นี่ก่อนก็ได้ลูกหนูจะ
ไม่เป็นไรค่ะเดี๋ยวหนูจะไปทานข้างในด้วยค่ะโอเคค่ะ ตอนนี้เรากำลังจะไปด้านในน้ำก็ยังไม่เคยมาเหมือนกันนะคะทุกคน ร้านลับจริงๆค่ะทุกคน โอ้ว้าวทุกคนนี่ก๋วยเตี๋ยวเราก็มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะน้ำสั่งเป็นเส้นเล็กต้มยำนะคะนี่จะมีลูกชิ้น2ลูกมีหมู ก็หมูสับหมูแผ่นน่าทานน่าทานมากแล้วก็จะนี่เป็นวุ้น ค่ะความโก้ของน้ำก็จะมี วุ้นเส้นหมูต้มยำเหมือนกันค่ะนี่หน้าตาน่าทานมากเดี๋ยวขออนุญาตนะคะ ตะเกียบของที่นี่เขาก็จะมีแบบนี่ความปลอดภัยความสะอาดนะคะที่นี่ก็จะมีขายอาหารอีสานด้วยค่ะส้มตำไก่ย่างสารพัดจิปาถะแล้วก็มาบายเป็นหอยหมดค่ะหมดทุกอย่าง
มีน้ำตกด้วย
บรรยากาศดีเวอร์ค่ะทุกคนนี่น้ำจะมาชิมนะคะนี่ ว้าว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 มากเลยอ่ะ นี่จะมาชิมนี่ไม่เคยมาทานเลยนะทุกคนน้ำอยู่ที่นี่มา10 ปีแล้วน้ำก็ไม่เคยขับผ่านทุกวัน <laughs> นี่ดาราเซเลบจะมาชอบทานกันนี่ค่ะ ก็อยากจะลองชิมเป็นยังไงเห็นมีแต่รถหรูๆมาจอดทานแต่ยังไม่เคยเข้ามา มาค่ะชิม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  อร่อยอ่ะ อร่อยมากเลยอ่ะเส้นเหนียวนุ่มมากเลยค่ะ มะนาวรสชาติก็คือเป็นมะนาวไม่ใช่มะนาวขวดนะมะนาวลูกอ่ะอร่อยจริง รสชาติพอดีพอดีเปรี้ยว เปรี้ยวหวานนิดนึงเปรี้ยวด้วยหวานด้วยนี่มาเส้นเขาก็ เส้นดีมากอ่ะ ไม่เหมือนบางที่ก็คือเส้นเละเส้นแข็งเกินไปนะที่นี่เส้นดีมาก นี่ค่ะทุกคน อร่อย สั่งส้มตำไปนะทุกคน ร้านน่ารักมากคุกคิกมากเลยค่ะ แล้วจะมี น้ำตกหมูค่ะ จะมีผักด้วยค่ะทุกคน แล้วก็จะมีข้าวเหนียวค่ะเหนียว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 ห่อหนึ่งพอ ค่ะเราจะมาชิมก๋วยเตี๋ยวต่อเนาะ ถึงว่าทำไมคนเยอะแล้วเขาก็หมดไวด้วยค่ะทุกคนที่นี่ใครยังไม่เคยมาก็ต้องลองมานะคะเดี๋ยวจะพลาดถึงน้ำนะคะอยู่มา10 ปีแต่ไม่เคยมาเลย <laughs> ชิมค่ะ แล้วก็มาชิมส้มตำเนาะ เปรี้ยวอ่ะ <laughs> เปรี้ยวจริงเปรี้ยวจริงจัง น้ำเป็นคนไม่ทานเปรี้ยว เปรี้ยวนำเลยค่ะเปรี้ยวกระโดดขึ้นมาเลยค่ะเปรี้ยวแต่ก็อร่อยแต่ว่าเปรี้ยวไปหน่อย ใช้ได้แหละสรุปใช้ได้แหละมานี่ค่ะมาลอง น้ำตกหมู น้ำตกหมูค่ะทุกคน อร่อยอันนี้อร่อยไม่เปรี้ยวเกินไปอร่อยนี้รสชาติพอดีพอดีค่ะ รสค่ะ สุดคือเยี่ยมค่ะเยี่ยมค่ะต้องมานะคะมากันนะคะทุกคน ทุกคนคะตอนนี้เราทานก๋วยเตี๋ยวทานข้าวอิ่มแล้วนะคะนี่เมื่อกี้ที่ระหว่างทางเราเดินเราได้มีสาคูหรือกับข้าวเกรียบปากหม้อแล้วก็สาคูเอ้ยไม่ น้ำเอาแต่ข้าวเกรียบปากหม้อมาค่ะทุกคนน้ำจะมาชิมเขาบอกว่าอร่อยเวอร์เขาทำเองด้วยเมื่อกี้เนาะน้ำชิมนะคะว่าเขาอ่ะโม้หรือเปล่า เดี๋ยวมาดูกันนะเขาจะมีผักด้วย นี่จะมีนี่ค่ะทุกคนนี่ว้าวว้าวว้าว นี่จะมี หอมทอดนะคะหอมทอดหอมทอดกระเทียมทอดนะกระเทียมทอด กระเทียมทอดก็ไม่หอม มันจะมาโรยนะคะทุกคนนี่โรยนะคะ ว้าวว้าว นี่ผิดทุกอย่างเลยนี่คืออะไรวะ
กระเทียม
กระเทียมกระเทียมคือว่าถั่วลิสงทอดกระเทียมมาถูกแล้วค่ะถูกแล้วถูกแล้ว นี่นำจะมาชิมนี่ นี่แม่ก็นี่จะกินนี่เลยอันชันอันชันครับทุกคน นี่แต่น้ำจะใส่ลูกโดดลงไปนะคะทุกคน นี่ลูกโดดค่ะโดดเข้าไปเลยค่ะนี่ยัดเข้าไป
ทำจากสีธรรมชาติดอกไม้ธรรมชาติ
สีธรรมชาติดอกอัญชันไงสีธรรมชาตินี่น้ำใส่ลูกโดดเลยนะคะ นี่ทุกคน
ชิมละ ไม่หอม
อร่อยอ่ะอร่อยเขาอร่อยอ่ะไม่หวานเกินไปแป้งอันเนี้ยแบบที่เขาทำเนี่ยอร่อยอ่ะแป้งข้าวเกรียบอร่อยมากค่ะนุ่มๆอร่อยปากค่ะทุกคนหมูก็อร่อยไม่หวานไม่ ออกไม่เค็มมากเลยมากเกินไปไม่กินกับผัก เขามีผักให้เราด้วยค่ะ รสเลยค่ะ นี่เลยค่ะ ผักชีค่ะทุกคนผักชีนะคะไม่ใช่ผักชีอันนี้ เอาผักชีนั่นค่ะ ชอบกินค่ะมันชอบกินผัก อร่อยรสค่ะ มาลองใบเตยจะมาใส่ลูกโดดอีกเช่นเคยค่ะทุกคน แย่มันเข้าไป กลิ่นเหมือนขนมชั้น กลิ่นใบเตยหอมเป็นกลิ่นเหมือนขนมชั้นเนี่ย อร่อยอ่ะแต่อร่อยอ่ะอร่อยอ่ะอร่อยเลยค่ะทุกคนเค็มสีขาวสีขาวอะไรไม่รู้อ่ะแล้วกินผักด้วย อันนี้ไม่ใส่เผ็ดไม่ไหวนะเผ็ดไม่ไหวค่ะทุกคนเดี๋ยวน้ำไม่ใส่พริกแล้วนะ ตอนนี้มีคนมองนะ
อิ่ม
สีขาวไม่รู้อะไรค่ะทุกคนแต่อร่อยน่าจะเป็น original เนาะสามสีนี้คือรสชาติต่างกันเลยค่ะทุกคน อร่อยเลิศๆเลยค่ะกล่อง30 บาทเองค่ะ
ต่างกันจริงเหรอ
ต่างกันจริงๆถ้าใครยังไม่เคยมาก็ลองมาอุดหนุนได้นะคะแวะมาแถวนี้หรือว่าพิกัดมาเลยค่ะหมู่บ้านปัญญาในหมู่บ้านปัญญานะคะริมคลองทางเข้ามา อร่อยค่ะอร่อยเลิศค่ะนี่มาลองชิม เมื่อกี้คุณป้า <laughs> คุณป้า บอกซื้อขนมถ้วย บอกซื้อหนึ่งกล่องนะสองกล่องนะคะเอาสองกล่องค่ะคุณป้าแจ็คมัดมือชกเลยมัดมือแล้วชกตับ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 เลยค่ะสี่กล่องค่ะทุกคนแล้วมาชิมคุณป้าบอกว่าไม่อร่อยจะต้องเอากล่องไปคืนคุณป้าว่าน้ำจะได้เอากล่องไปคืนคุณป้าไหม อันนี้หยอกๆค่ะทุกคน นี่หน้าตาก็ไม่เบาเลยนะคะทุกคนหน้าตาดีแหละหน้าตาดีเหมือนคน review แหละ <laughs> อันนี้หยอกๆไม่สวยหรอกสวยเหลือน้อยค่ะนี่ค่ะทุกคนเป็นยังไงยั่วๆยั่วๆกันไป <laughs> อดกิน อดกินอะไรก่อนอดกินเลยค่ะทุกคน ทั้งหมดทั้งมวลเมื่อกี้ review จบไปแล้วค่ะทุกคนแต่ว่า ลืมกดกล้องค่ะแต่ว่าขนมถ้วยเหลือแค่นี้เดี๋ยวมา review กันใหม่อีกรอบค่ะทุกคนมีอะไรก่อน LoveLy Time Channel อะไรก่อนไปไม่ไหวจะเคลียร์กับตัวเองอันนี้แค่นี้ค่ะทุกคนเดี๋ยวน้ำจะมา review อีกรอบนะคะทุกคนนี่ค่ะนี่ค่ะอันนี้หวังว่าจะไม่ร่วงนี้ให้ตากล้องถือให้แล้วค่ะนี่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 ค่ะ เดี๋ยวมาชิมนะคะ โอเคไม่ต้องกินหรอกเดี๋ยวนี่กลับด้านกันได้ อ่ะนี่นี่นี่อ่ะทุกคนเอามาเอามา อ่ะ แป้งข้างล่างไอ้ตรงเนี้ยมันจะแข็งๆนิดนึงนะคะทุกคน ด้านหน้าก็จะมะพร้าวเนี่ยน้ำกะทิเนี่ยมันจะเละๆนิดนึงค่ะก็รสชาติก็ไม่ได้แตกต่างจากขนมถ้วยอื่นค่ะก็คือพอทานได้ก็คือทานได้แต่ให้ถามว่ากับที่อื่นต่างกันไหมไม่ต่างแต่ว่าดีไหมก็พอประมาณถามว่าแย่ไหมก็ไม่แย่ค่ะทุกคน ถ้าใครยังไม่เคยทานก็มานะคะที่นี่ก็คือบรรยากาศได้อะไรได้หมดเลยคลองบรรยากาศดีมันบ้านดีค่ะมานะคะทุกคน ลองมาค่ะ อิ่มมากเลยค่ะวันนี้ไม่ไหวท้องจะแตกแล้วค่ะทุกคนขอจบ review แต่เพียงเท่านี้นะคะทุกคนเนาะอย่าลืมคอมเมนต์มาคุยกันนะคะว่าใครเคยมาที่นี่บ้างหรือว่ายังไม่เคยมาหรือมาแล้วอร่อยไหมน้ำพูดเวอร์ไปไหมจริงไหมอะไรไหมอะไรเงี้ยคิดเหมือนกันนะไหมก็คอมเมนต์มาคุยกันนะคะทุกคนแต่ที่นี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดแชร์กดกระดิ่งกรุ้งกริ้งกรุ้งกริ้งให้น้ำด้วยนะคะกับช่อง LoveLy Time Channel ตามน้ำมารีวิวไปแล้วค่ะบ๊ายบาย ตอนนี้น้ำก็ทานเสร็จแล้วนะคะทุกคน review เสร็จที่เรียบร้อยแล้วแต่ว่าน้ำจะพาไปดูบรรยากาศด้านในว่าด้านในเขามีอะไรหรือเปล่าเดี๋ยวไปดูด้วยกันนะคะ บรรยากาศ ข้างคลองจริงแหละข้างคลองจริงเวอร์ นี่ ดูด้านในมีอะไรหรือไม่มีก็ไปดูบรรยากาศแล้วกันนะคะทุกคน
ไม่น่ามี
ไม่มีอ่ะไม่มีอะไรหรอกมีแค่นี้แหละ ไม่มีด้านในไม่มีร้านอะไรแล้วเนาะ ไม่มีแล้วค่ะทุกคนไม่เป็นไรเดี๋ยวไปดูด้านหน้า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  ร้อนเวอร์แต่ถ้าเกิดหน้าหนาวน่าจะบรรยากาศดีนะ มีมะพร้าวด้วย มีมะพร้าวด้วย ร้านลับจริงจังค่ะทุกคนเดินเข้ามาด้านในแต่คือไม่เคยมาจริงๆอ่ะแต่คือว่าโอเคต้องมาซ้ำแน่นอนค่ะทุกคน